แนะนำ เอฟ ที ยี่สิบห้า ในกรณี แนะนำเกี่ยวกับวิทยุ เอฟ เอ็ม นะครับ ว่ามีคนโทรมาหาผมจำนวนมาก ถามว่าเครื่องรุ่นนี้สามารถฟัง เอฟ เอ็ม แล้วก็ใช้วิทยุสื่อสารไปพร้อมๆกันได้หรือไม่ คำตอบคือใช้ได้ครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่ามันใช้งานยังไงนะครับ ก่อนอื่นปกติเราจะใช้ฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม เนี่ยโดยการใช้ช่องนี้ใช่ไหมครับ กด วี เอฟ โอ ใช่ไหมฮะ วี เอฟ โอ บี แต่ทีเนี้ยเราสามารถฟังไปพร้อมๆกันได้ฮะ โดยการกดปุ่มฟังก์ชัน หนึ่งครั้งแล้วก็กด พี สาม นะครับ ก็คือกดตรงนี้นะครับ ฟังก์ชันสองขีดหนึ่งครั้ง แล้วก็ พี สาม หนึ่งครั้ง มันก็จะมีคลื่น เอฟ เอ็ม ตัวเล็กๆอยู่ข้างล่างเนี่ยเห็นไหมฮะ สามารถเปลี่ยนคลื่นได้ด้วยนะครับนี่ฮะ เปลี่ยนคลื่นได้ เนี่ย เปลี่ยนคลื่นไปคลื่นอะไรก็ได้ เปลี่ยนคลื่นได้ด้วย นะครับ สมมติเราจะฟังเพลงแล้วกด เก้าห้า ศูนย์ศูนย์ ส่วนใหญ่จะเป็นคลื่น เก้าสิบห้า เมกะเฮิรตซ์นะ จะเป็นเพลงลูกทุ่ง นะฮะ กดส่งได้ด้วยนะครับ อันนี้กดส่งก็จะเป็นวิทยุสื่อสาร สังเกตนะฮะ จะมีไฟสีน้ำเงินขึ้นตรงนี้ครับ
ลาย
นะฮะ เห็นไหมฮะ ฟังเพลงโบราณโบราณด้วย
ยังหยดหนึ่งน้ำตาเทียน
ในทางกลับกันผมจะใช้เครื่อง สี่ วี ตัวนี้ส่งเข้าไปนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ ทดสอบ ทดสอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม เห็นไหมฮะ พอมีสัญญาณเข้ามาปุ๊บ มันก็จะตัด เอฟ เอ็ม พอปล่อยคีย์ปุ๊บ เป็น เอฟ เอ็ม เหมือนเดิม
เดินคลอกันไป
เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ สามารถตัด เอฟ เอ็ม นี่ได้ขาดเลย ไม่มีแบบซอกแซกซอกแซกเลย พอปล่อยคีย์ปุ๊บ ไม่นานครับ มันหน่วงไม่นานครับ วิทยุ เอฟ เอ็ม มาทันที เราสามารถที่จะฟังข่าวสารได้ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ สมมติว่าผมเรียกเรียกไปปุ๊บเนี่ย เราก็สามารถยกขึ้นมาพูดได้เลยนะครับ โดยที่วิทยุ เอฟ เอ็ม ไม่หายด้วย เดี๋ยวดูนะครับ ยกขึ้นมาตอบ ทดสอบทดสอบ หนึ่ง สอง เดี๋ยวลองเปิด สี่ วี ด้วย ผมมีเครื่อง สี่ วี นะ ทดสอบทดสอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ เห็นไหมครับ พอเพื่อนเรียกมาปุ๊บ ตอบไปเลยครับ แต่ว่าวิทยุ เอฟ เอ็ม ไม่หายด้วย พอเราปล่อยคีย์ปุ๊บ ปล่อยคีย์ส่งปุ๊บ เอฟ เอ็ม มาทันที เห็นไหมครับ
อดีตไม่ลับดับลงสักที
น่าใช้ไหมครับ นี่คือเป็นลูกเล่นของมันนะครับ
เห็นเทียนเรืองรองต้อง
เปลี่ยนคลื่นได้ในทางกลับกันนะฮะ ในช่วงที่เรากดส่งเนี่ย เราจะสามารถเปลี่ยนคลื่นข้างบนได้ด้วย ไปขึ้นตรงไหนก็ได้ นะครับ หลังจากที่เราใช้เป็นวิทยุสื่อสาร แต่ถ้าเราต้องการจะให้ เอฟ เอ็ม มันสแกนเหมือนเดิมก็ปิดเครื่องหนึ่งครั้ง เข้าใหม่นะครับ มันก็จะสามารถสแกนความถี่ได้เหมือนเดิม นี่คือการออกจากวิทยุ เอฟ เอ็ม นะครับ ปกตินี่เป็นวิธีเดิมเราฟัง เอฟ เอ็ม แบบนี้ แต่ถ้าฟังระบบนี้เราจะไม่สามารถ
แล้วก็คุณดวงพรโกวิทลืม
ฟังข่าวสารจากวิทยุสื่อสารได้จะฟังได้แต่วิทยุ
โทรศัพท์มือถือซัมซุง
เอฟ เอ็มอย่างเดียว
นะ
แต่เราสามารถเลือกได้สองทางครับ ก็คือ กดปุ่มตัวนี้ครับหนึ่งครั้ง พี สาม หนึ่งครั้ง ครับ
เสรีไทยซอยยี่สิบเอ็ด
เท่านี้เองครับ
ไปลงที่คอนโดลุมพินีรามอินทรากมแปดนะคะ
เอา ฟังก์ชันดีๆมาแนะนำกันนะครับสวัสดีครับ
ประมาณตีสาม
คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ
นะโทรเข้าเครื่องได้แต่ไม่มีคนรับสาย